มาแล้วนี่ครับเราเล่นอยู่ในแมปเก้าอี้ดนตรี100 คนนะครับโอ้โหคนเยอะมากๆมาดูกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งนะครับโอ้ยดูเก้าอี้ข้างหน้าทุกคนแต่
โอ้โหหลากสีด้วย
อุ้ยดูเจ้าหมี แกแก้ผ้าอีกแล้วดู นี่
นี่อากาศมันร้อนไปแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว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 
ไป เร็ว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 
มาแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยดักข้างในดักข้างในเย้อุ้ยดูเจ้าหมีดิ โอ้มีใครรอดบ้างอุ้ยคุณยายรอดคุณยายรอด
อะไรเยอะแยะ
ใช่ยายยังรอดอยู่
ฉันรอดฉันรอดฉันรอด
โอเค โอ้โห
อ่ะ
แยกกันอย่างนี้จะไหวไหมเนี่ยแล้วใครเอากล้วยปลาตรงกลางเนี่ยระวังลื่นนะ
โอ้เหยียบที
ระวังเลย
ดูดิดูดิ
มีลื่นหัวทิ่มเลยนะ
ปลากล้วยตรงกลางลื่นนะเนี่ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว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 
ไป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 เร็ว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 
นั่งอุ้ยรอดรอด
เรียบร้อยรอดรอดรอด
รอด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 
อุ้ยอุ้ยมันกดไม่ทัน
มีรอดมีรอด
คุณยายรอดนะครับเจ้าหมีรอด
พูดไง โอ้โห
เราลื่นกันใหญ่
ดู ระเบิดเป็นป๊อปคอร์นเลย
โอ้ตื่นเต้นมากทุกคนมาถึบ
ไป
แล้วทำไมคนอื่นเขามีปืนด้วยดูดิ
ใช้เหรียญซื้อไปไปเร็ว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 ไปไปวิ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันได้เลย
ไวมากเลย
นั่ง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 
เฮ้ยแย่
แกดิแกดิโอ้ยรอดรอด
เอ้า ไม่ตายเลยเหรอ
อุ้ยกระเด็นกระเด็นอุ้ยแกนี่
ฮะ
ดูแกนี่
เกือบเลยเมื่อกี้จะต่อ
เอาแล้วเก้าอี้เหลือน้อยลงแล้ว
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ใช่แล้วใครยิงผ่านหน้าไปเนี่ย
ยิงเป็นน้ำแข็งด้วยอ่ะ
เตรียมตัวเตรียมตัวตึ๊ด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 ว้าวมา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 
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเฮ้ยไปไปไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยโดนแช่แข็งโดนแช่
เฮ้ย
เฮ้ย
แข็งไม่ไม่ไม่
ก่อน ก่อน
ไอ้ลุกออกไป
ไม่ไม่ไม่
กูมาดิกูมาดิเจ้าหมี
ไปเราขอนั่งหน่อยคน
เจ้าหมี
อะไรอ่ะ
แล้วแกมานั่งตักฉันทำไมล่ะ เจ้าหมี
เอาเราขอนั่งไม่ได้เหรอ
แล้วแก เก้าอี้มันได้ตัวเดียวแกมานั่งตักฉันทำไม
ไม่ก็แค่มันชอบปากล้วยใส่หน้าไม่เข้าใจ
เฮ้ยทึบเฮ้ยเรียบร้อยใครอะไอเรียบร้อย
โอน
คุณยายยังอยู่คุณยายยังอยู่โอเค
ไอ้ยายขอ
มา ใกล้แล้วนะครับตอนนี้ใกล้ความจริงแล้วมาดูกันว่าใครที่หนึ่งเราจะไปอยู่อะไรตรงนี้ มา
โอ้ยยายโดนแช่แข็งช่วยด้วยรอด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 เฮ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่ยังทันอยู่นี่แน่อุ้ย
เฮ้ยคุณยายโดนแช่แข็งเหรอ เย่คุณยายนั่งไว้ นั่นแหละรอดเรียบร้อย
ว้าว นี่
มา เฮ้ยอันนี้มันฉันไม่อยากโดนแช่แข็งเลยอ่ะด้านหน้ามันเตรียมปืนอยู่เห็นว่าเนี่ยคนเนี้ยไปแล้ว
ใช่ ระวังระวังระวังนะเข้านั่งก่อนเข้านั่งก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันนั่งก่อนยายอ่ะ
ดีกว่า คุณยาย ลาก่อน
เรียบร้อยกระเด็นเลย
โอ้คุณยาย เหลือ6ผู้เล่นนะครับตอนนี้
เอาแล้ว
โอ้ ไหนพวกแกช่วยเชียร์ฉันหน่อยดิ
ขอให้มันตกรอบขอให้มันตาย
เฮ้ยต่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาให้เชียร์ไม่ได้แช่งหมี
ฉันเป็นตัวแทนพวกแกนะของต่อตอร์ปิโดอ่ะเห็นปะ
ตัวแทนอะไรอ่ะเมื่อกี้บอกให้ลุกก็ไม่ยอมลุก
<laughs> เฮ้ยนี่เป็นไงโอ้โหสุดยอดมากต่อตอร์ปิโดเหลือ3 ที่นะครับ
มันไส้อ่ะมันไส้อ่ะ
<laughs> นี่ครับแบบไม่เติม Robux ไม่เติมอะไรเลยนะครับไม่มีของวิเศษอะไรทั้งนั้น มา
โอ้
เดี๋ยวก็มีตอนหลังเดี๋ยวก็งอก
ไปเฮ้ย มีคนยิงเก้าอี้ไปอันหนึ่ง
เรียบร้อยเสร็จแน่เจ้าต่อ
แกได้
โอ้ยยังได้ยังได้
เจ้าต่อยังรอดด้วย
โอ้โหใครยิงเก้าอี้ไปอ่ะเหลืออันสุดท้ายนะครับอันนี้
เดี๋ยว
เอาแล้ว
โอ้ 1 1 1
เอาแล้ว
ความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้าน
1 1 1 1 1เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวเชน
เฮ้ยเขาฟักปืนออกมาเขามีปืน
มันมีปืนเจ้าต่อตอร์ปิโดมันมีปืนมันมีปืนน้ำแข็ง
โอ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งเลยทันไหมทันไหม
ทันไหมทันไหมทันไหม
โอ้ยไม่ทัน
เฮ้ย ว้า
ไห นบอกว่าหวังของหมู่บ้านนี่มันไม่มีความหวังแล้ว
โอ้
โอ้นี่มันความสิ้นหวังของหมู่บ้านแล้วเนี่ย
ทำไมแกทำอย่างเงี้ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไรเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันมีซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยเลเซอร์เก้าอี้เฮ้ยภูมิคุ้มกันเหรอเฮ้ยอันนี้ดีกว่าน้ำยาภูมิคุ้มกันเลเซอร์เก้าอี้น้ำแข็งอ่ะเราซื้อให้หมดเลยนะครับเฮ้ยโหมีคนแช่ เริ่มมาก็มีคนแช่แข็งเลยเหรอ
เอาแต่เริ่มเกมเลยนะเนี่ยแช่แข็งเนี่ย
ใช่มามีคนเยอะมากคนเยอะมากไป
ไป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 ไ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไป
นี่
ป
ไปไปไป
นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โยนกล้วยหนี
ที่เหลือกระเด็น <laughs> ที่เหลือกระเด็น
โอ้กระเด็นกระเด็นโอ้กระเด็นกระเด็นแบบเป็นแถวเลย
โอ้
ฉันแช่แข็งดีกว่าแช่แข็งคนข้างๆนี้แหละ
ไปเร็ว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 
นี่ไม่ให้ไป
ไปเร็ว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 
ทันไหมทันไหมทันไหมโอ้ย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 ทันไอ้
เด้
ไปลงพันเอ้า
ไม่ทันเอ้าเฮ้ยแย่แล้วเอ้าแย่แล้ว
หมดแล้วกับภูบอดี
อยู่ด้วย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 
ผมว่าดีลาก่อนไม่ได้
เรียบร้อย
ดีไงบาย
ขอเป็นเด็กก่อเบาะหน่อยก็ไม่ได้
นี่มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่อุกกาบาตตกมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาแล้วอุกกาบาตโอ้โหอุกกาบาตโอ้โหสึนามิ
อุกกาบาตเต็มเลยอุ้ยสึนามิ
โอ้โห
โอ้โหมาหมดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้นี่เดี๋ยวนะนี่มันเก้าอี้ดนตรีหรือเก้าอี้
เก้าอี้ภัยพิบัติ
เก้าอี้
เก้าอี้ภัยพิบัติชัดๆอันเนี้ย
โอ้เก้าอี้โอ้ยมีคนยิงเก้าอี้ทิ้งด้วย
ใช่ใช่เนี่ย
วิ่งละจ้าอุกกาบาตมาแล้ว
มาแล้ ว
โอ้ยสึนามิสึนามิ
โอ้ โอ้โอ้สึนามิโอ้ยโอ้ย
สึนามิ
ด้วยยายโดนสึนามิ
โอ้ยกระเด็นมากระเด็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทันไหมทันไหม
โอ้ยทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทัน
บายคุณยาย คุณมาดีโอ้โห
bye bye ลาก่อย
ช่วยด้วย
ดูซิว่าผมจะรอดไหมทุกคน ไป
มาแล้วทั้งสึนามิทั้งอุกกาบาตเอายังไงรอดไหม
นี่ตรงกลางรอดนี่ไง
โอ้โห เขาเกือบดับแต่เขากลับมาได้อะเอา
เอ้า เอา
เป็นไรอะ
โดนสึนามิพัดมาเมื่อกี้แบบว่าโอ้โหอุทกภัยเยอะมากมาดูกันว่าอันต่อไปจะเป็นอะไรนะครับทุกคน
อะไรอะเก้าอี้มองไม่เห็น
อะไรอะ
คืออะไร
อย่าบอกนะว่าเก้าอี้ล่องหนหรือ
มองไม่เห็น
อย่าบอกนะ
เปล่าเจ้าต่อ
ไม่รู้เฮ้ยเก้าอี้ล่องหน
เออใช่เอ้ยมันล่องหนมันล่องหน
แย่ ไปเลยหาเก้าอี้หาเลยหา โอ้โหยังได้ยังได้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้
ตายแล้วไม่นะยายไปคนแรกเลยอ่ะ
เก้าอี้มันล่องหนทุกคน
วาย
เก้าอี้ล่องหนแต่ก็ยังนั่งได้
เพิ่มความเล่นยาก
ยากขึ้นกว่าเดิม ไหนดูดิ
เพิ่มความวิบัติให้กับชีวิต
เราต้องมองดีๆเนี่ยมันจะล่องหนแล้วเห็นปะ
ใช่มันค่อยๆล่องหนใช่ใช่
เราต้องไปมั่วๆนะครับไปตรงกลางมั่วๆ
โอ้ยโดนแช่แข็งโอ้ยโดนแช่แข็งโอ้ยจะรู้
ได้แล้ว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 
ได้ไปได้โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้ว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  ยังมีคนเกาะมีคนเกาะมีคนเกาะ ไป โอ้โห
ค่อยๆไปทีละคน
อุ้ยอันนี้ยากจริงทุกคน เฮ้ยเจ้าหมียังอยู่ไหมได้ยังอยู่ถือกล้วยอยู่
อยู่หมียังอยู่
ฉันก็อยู่
ยังจะปากล้วยอีกตอนนี้
หมียังไม่ได้ปลาเลย
เฮ้ย เฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ไปเลยไปเลยไปเลยไปไป
อุ้ยอันนี้ของฉัน
นั่ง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 อี
เอ
นั่งทาน
อ
เฮ้ยเก้าอี้หาไม่เจอเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ไม่มีแอะ
ยาย ย้อยโอ้โหปิว
บอดี้ตายอุ้ย
โอ้ยเจ้าหมีโอ้ย
ว่าไงเจ้าต่อตอร์ปิโด
อยู่ข้างกันซะด้วยอย่างนี้ต้องแยกเก้าอี้กันแน่เลย
แกก็อย่ามาแย่งฉันดิ
ฉันไปตรงกลางแล้วกัน
เดี๋ยวฉันไปตรงริม
อุ้ยเจ้าหมีเอาเลย นั่นแหละ คุณยายคุณยายนั่งได้นั่นแหละ
ยาย ยายรอด
หนูไป โอ้โห โอ้
อ่ะบอดี้กลับมาแวว
อ้าวไอ้เกิดใหม่เหรอ
เกิดไป
ซื้อเกิดใหม่ชัดๆเลยอันนี้
โลมาคุณไงจาก
ไปแล้วไปแล้วไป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 เก้าอี้เก้าอี้ขอ
เฮ้ย
ไม่ได้
บายคุณยาย
เอาเปลี่ยนตัวกันคุณยายไปยืนขอบสนาม
เริ่มเหลือน้อยแล้วทุกคนอุ้ยโดนแช่แข็งอะไรเนี่ยฝั่งนู้นยิงฉัน
ไปเป็นผู้ชม
มา โอเค3 4 5มี5ตัว มี5 ตัว
ตัวไปแล้วตัวตรงหน้าเห็นเลยตัวตรงหน้าไม่รู้ของใครขอ
ตัวนี้ เดี๋ยวเจ้าหมีมาได้ไงอะ
เดี๋ยว
แกมาได้
ฉันเป็นอมตะ
เฮ้ยเดี๋ยวมี3ตัวก็ครบพอดีดิ
เราสามคนไง
สามตัว
3คนเดี๋ยวฉันทางซ้ายสุด
โอเคได้ฉันขอขวาขวาท่านเอง
ว้าย
ไอ้
ว้าย
เอา
จบแล้ว
ว้าย
เจ้าต่อตอร์ปิโด
เรียบร้อย
โอ้
กูบอดี้ผมมีปืน
อะไรเนี่ย
อุ้ยเขามีปืนอะหมีเราไม่มีอะ
ผมมีปืนน่ะกูบอดี้เขามีปืนน่ะ
หมีรู้จักบอดี้บ็อกเปล่า
เขายื่นปืนน่ะ
ตรงกลางหมีตรงกลางเลยหมีตรงกลางเลยไป
นี่ สู้เขาเหรอ
เขายื่นปืน
ทันไว้ทันไว้ทันไว้
ว้าย
ไม่ทัน
อะไรอ่ะ2คนไม่ทันนะครับนี่ครับโอ้โหไม่มีใครได้ที่หนึ่งเลยตอนนี้
เหลืองและโอ้โห
โอ้
Oh my god.
กับระเบิด
ใช่ไหม โอ้โห
เดี๋ยวฉันจะหลบเองมากลับระเบิดกลับระเบิด
ไป เหยียบแล้วเหยียบแล้วไป
ยายโดนกับระเบิด
นี่นี่
ว้าย
หนีนั่งแล้ว
รอด อยู่
รอดรอดรอด
เจ้าหมีรอดไหมนี่เจ้าหมีได้เจ้าหมีถือกล้วย
หมีรอดหมีรอด
ไม่รอดหนีไม่รอด
หมีตรงฉัน
รอดนี่ไง
รอดหมีรอดหมีหลอกอ่ะโอ้ยลื่น
นี่ครับโอ้โหระเบิดตรงหน้าฉันเต็มเลย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนระเด็น
ว้า นี่
โอ้โหระเด็นระ
กระเด็นยังได้นะครับยังอยู่รอดโอ้โหดูมิคุ <laughs> มิคุทำได้ นี่ครับเราโดนระเบิดแล้วเรายังรอดไม่น่าเชื่อ ว่า นี่อะไรเนี่ย
ระเบิดเป็นโกโก้คันเลย
เละเลย
โหตรงชั้นเยอะมากแล้วก็โดดไม่ได้ด้วยนะเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วกระโดดไม่ได้ไปหาที่นั่งจับจองจับจองเร็วๆจับจองโอ้ยหลอด
เอาเจ้าหมีอยู่ข้างกันนี่นานี่ฮัลโหล
เอ้า อยู่ข้างกันเหรอเนี่ยเจ้าต่อตอปิโด
ใช่ไม่รู้เราจะรอดสักกี่น้ำเลย
เฮ้ยพวกเราเก่งอยู่แล้วสบาย
<laughs> หุยมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยหลบซิกแซกหลบระเบิดแบบดิจิตอลเอาเฮ้ย
มาแล้วนี่
นั่ง
เฮ้ยไม่เป็นไรฉันเอาเก้าอี้มาด้วยนั่งเถอะ
เอาอะไรอ่ะวาย
ไม่ทัน นั่งไม่ทัน
ไม่ได้อะ
วายไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ มันนั่งไม่ได้อะเมื่อกี้เก้าอี้มาด้วย
ทำไมเก้าอี้มันนั่งไม่ได้
จบแล้วบทบาทจบแล้วมาเจ้าหมีเหลือเราเหลือเราสองคนเจ้าหมีเราต้องกู้ต่อตอร์ปิโดมาให้ได้
ไม่กู้ฉันเป็นคนไม่ชอบกู้
นี่เรายังรอดอยู่เจ้าหมี โอ้
นี่แหละ
สบายเป็นไง
สบายโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ปิวเป็นโกโก้คันเลยอะ
เราก็แค่หลบระเบิดง่ายๆนี่ไงซิกแซกงั้นเราโอ้ทางซ้ายทางขวามีโอกาสที่จะได้นั่งอยู่ฮึบ นี่
มีหมีนั่งตรงกลางเลย
มาละ โอ้เท่มาก
วีโอบอกไว้ก่อน
โอ้ได้ตรงกลางด้วยวันเลย เก้าอี้ดนตรีอะไรมีระเบิด <laughs> ไม่เข้าใจเจ้าหมีแกอย่าใช้กล้วยใส่ฉันนะ ดีไงวาง
อันตราย
เอาละเอาละใครจะเหยียบกล้วยลื่นโอ้ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
ปึ๊บมา
โอ้ยังทันยังทัน
บ๊ายบาย
ฉันได้แล้วว้าววู้ฮู้เจ้าหมีสุดยอดเหลือ6ผู้เล่นแล้ว
หยุดอะไรแกแย่งเก้าอี้ฉัน
คนสุดท้าย
มาเดี๋ยวฉันจะแบบ หลบแบบซิกแซกให้ดูเจ้าหมีเดี๋ยวดูนะมีช่องว่างอยู่เฮ้ยถ้าขวาเยอะถ้าขวาเยอะฮึบนี่มา
ซิกแซกอะมัวแต่
เฮ้ยไปเจ้าหมี
มั
ไป
วแต่ซิกแซก ไม่ได้นั่ง
โอ้อะไรอะเจ้าหมี หลบแบบซิกแซกให้ดูเจ้าหมีเดี๋ยวดูนะ
What?
นี่แ
เอาแล้ว
อะไรฉันมานั่งก่อนไม่เกี่ยว
กจะเป็นตัวแทนของฉันนะเจ้าหมีแกต้องช่วยฉันนะ
ความหวังไม่ค่อยมีหรอกบอกเลยความหวังไม่มีหรอก
ต้องมีสิไปเลยเจ้าหมีสู้เขาเจ้าหมี
ไปไปหมีไปไปไปหมีหมีหมีไปไปเออ
นี่แน่
แกเห็นใช่ไหมหมีแกเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เอ็ด
ตรงหน้าฉันเลยไปหมีไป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 หมีหมีหมี
หมี หมีสู้เขาไม่หมี หมีไม่
ออกไป
no เจ้าหมีแกนี่ครับทีมต่อตอร์ปิโดนะครับไม่มีใครชนะเลยครับตอนนี้ ดีเจ้าหมีแกโหดสุดๆไปแล้วนี่เราต้องเตรียมกันนะเราต้องแบบ
เตรียมอะไรเหรอ
เราต้องบล็อกคนอื่น
บล็อกใคร
โอเค
<laughs> บล็อกพวกบอดี้กับแกนดี้ให้ออกไปก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราทีมเดียวกัน
เอาได้เลย นี่เนี่ย
บล็อกเลยเหรอ
อะไรเก้าอี้มินิโอ้โห
มาแล้วเก้าอี้มินิเฮ้ยเก้าอี้มันเล็กลงแล้วนะมา
จิ๋วเลย
นั่งลำบากแล้ว
ไปแล้แล้ว
ไปไปไป โอ้โห
เกือบ
โอ้
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ทัน
โหยังได้อยู่ยังได้อยู่เก้าอี้มินิ
โอ้โห
โอ้ย
นี่ นี่เป็นไง เก้าอี้จิ๋วนะครับ
แล้วคือแบบว่าตัวเราอะใหญ่ใหญ่แล้วเก้าอี้จิ๋วนั่งไม่ได้ยังไงเก้าอี้ไม่หักหรือไงเนี่ยฮะ
ไม่ฉันยังดีกว่าแบบว่าอะไรรู้ปะเก้าอี้ล่องหนอีกนี่ไง
เออใช่ใช่ใช่อย่างน้อยมันก็เห็นน่ะ
ใช่
เอาแล้วเอาแล้วใครไม่รอดใครไม่รอดแก๊งเรายังรอดอยู่ทุก
ยาย
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
คน
คนยังอยู่สี่คน
เฮ้ยไป
ไปเลยพวกเราไปเลยไปเลยหาเก้าอี้จับจองที่นั่งโอ้โห
นี่ เจ้าหมี ไม่เจ้าหมี
หมีเอ้าหมีลื่น
หมีลืนกล้วยอ่ะ เอ้ยได้ไงได้ไงมีที่อยู่มีที่อยู่เอา
เปลือกกล้วยเต็ม
โอ้ไม่ทัน
ตายแล้ว
มีคนลุกออกจากเก้าอี้เมื่อกี้
แล้วต่อหน้าต่อตาเลยหมีลื่น
ไปเตรียมตัว
ไปเลยไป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 เก้าอี้เก้าอี้
ไปไปไป
ตรงกลางนี่แหละ
ตัวในในตัวในใน
ถามอยู่
อุ้ยแกนี่ทันไหมแกนี่อ๋อแกนี่ทันอยู่
รอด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 จ้า
สุดยอดมาเฮ้ย เอามีคนล้ม <laughs> เอาออกหงายเอา
เอาลื่นแล้วลื่นอีก
ลื่น มาเก้าอี้จิ๋วนี่แหละที่ฉันถนัด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปต้องเป็นของฉันต้องเป็นของฉัน
ไปเลยจับจองนี่เป็นของฉันก่อนแล้วกัน
เกือบเกือบโอ้ยเกือบไม่ทันไง
ไปเลยทำไมไปเก้าอี้สิจะไปเลยอะไรล่ะ
ทำไมฉันเลื่อนกล้วยเอะตายเฉยเลยอ่ะ
เอ้า แกนี่นั่งแล้วแต่ลื่นกล้วย
ทางขวาเยอะงั้นฉันไปทางซ้ายดีกว่านี่
โอเคครับตรงไหนก็ได้ละตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นเก้าอี้แล้วนั่งแล้วบ่าย
โอ้ เย่ฉันได้ คนอื่น
เฮ้ยเราคือความหวังทีม
อีกแล้วเหรอ
กดดันว่าคำนี้แหละ เราต่อคุยกันก่อนแกข้างในฉันข้างนอกโอเคไหมเราจะไม่แย่งกัน
ไม่ฉันไม่คุยฉันจะไปละ เออเจิบนี่
นั่งแล้วจ้ากระเด็นไปแล้วสองลาย
เหลือ6ผู้เล่นนะครับตอนนี้มาดูกัน3 4เหรอมี4ที่นั่งโอเค
สี่เก้าอี้เพราะฉะนั้นไปเลยจ้าวิ่งแล้ว
ข้างในดีกว่าข้างใน
อ้าวโอ้ข้างนอกก็ได้อะ
นี่ ลาก่อนบ๊ายบายเหลือ2
โอ้แย่แล้ว
แล้วก็มี4
ใครจะถึงก่อนนี่แหละประเด็น
เออเฮ้ยอันนี้ใกล้อันนี้ใกล้
ไปแล้วไปแล้วเจ้า
ไป
อันนี้ใกล้
ตัวกลางเจ้าตัวกลางเจ้าตัวกลางเจ้าตัวกลาง
โอ้ ได้แล
เรียบ้ร้อย
ว
โอ้โห
เอาแล้ว
นี่
เอาแล้ว
ตัดสินมาแล้วระหว่างเจ้าต่อกับครูบอดีโอ้โห
แล้วไม่มีอาวุธด้วยนะ
ไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ย
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัว
ไป
ไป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 แล้วไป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 แล้วเอาเฮ้ยเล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 ย
โอ้ย เรียบร้อยชั้นที่1วู้เย้ยินดีด้วย โอ้โห นี่ครับตัวเบลเลอร์จะขึ้นมงกุฎตรงนั้น <laughs> กว่าจะที่1